สวัสดีครับ พบกับผมครับ ZELFUR นะครับ แล้วก็รายการ hOw sAd นะครับ วันนี้เป็น Special อี พี นะครับ พิเศษกันสักนิดหนึ่งครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนะครับ เกม PES สองพันสิบหก นะครับ ที่เพิ่งปล่อยตัว demo ออกมาล่าสุดเลยนะครับ ที่เห็นหน้าจอนี้ก็เป็นหน้าจอเลือกภาษานะครับ ก่อนเข้าเกมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ย นอกจากจะเป็น ทีม FIFA Online สาม นะครับ ทีมหนึ่งชื่อว่า Purple Mood E-Sport แล้วเนี่ย อีกงานหนึ่งของผมนะครับ ก็คือ งานนี้แหละครับ ผมก็เป็นแอดมินนะครับ เจ้าของเพจ PES THAI นั่นเองนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะครับ วันนี้ก็กลับมาทำหน้าที่เก่านะครับ วันนี้จะมารีวิว PES สองพันสิบหก กันแบบเจาะลึกจัดเต็มเลยนะครับ ก็ PES สองพันสิบหก มีกำหนดวางขายในช่วงประมาณสักเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัว demo นะครับ อันนี้ก็โหลดมาจาก PlayStation สี่ นะครับ อันนี้เราเล่นจากเครื่อง พี เอส โฟร์ เลยนะครับ ก็เป็น Account ของประเทศอเมริกานั่นเองนะครับ ก็มีให้โหลดนะครับ อันนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็เป็นหน้าจอนะครับ เข้าเกมนะครับ แล้วก็มีให้เรากดปุ่ม X นะครับ PES สองพันสิบหก นะครับ Pro Evolution Soccer นะครับ ก็ หรือที่เราเรียกกันแบบเด็กบ้านๆนะครับ เราเด็กเลี้ยงวัวนะครับ ก็คือ Winning Eleven นะครับ ที่เรารู้จักนั่นเองนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคน เอาจริงคือต่อให้คุณจะเล่น FIFA หรือไม่เล่น FIFA เนี่ย ผมว่าทุกคนรู้จักเกมนี้นะครับ เรารู้จักมักคุ้น เราโตมากับมัน ตั้งแต่เด็กนะครับ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคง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 ได้จับได้ลิ้มลองนะครับ ตอนนี้ก็ล่วงเลยมายันภาค สองพันสิบหก แล้วนะครับ ก็ถือว่ามาไกลมากนะครับ มาไกลมาก ภาคนี้ก็จะมี PES สองพันสิบหก ภาคนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไม่พูดอะไรให้มันเยอะแยะมากมายนะครับ เราจะค่อยๆเปิดไปทีละโหมดนะครับ เปิดไปทีละโหมด ทีละ step แล้วเข้าไปดูในเกมนะครับว่า มันเป็นอย่างไร มัน มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาอย่างไรบ้างนะครับ โอเคแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ เข้ามาครับก็จะมีทั้งหน้า Home Away นะครับ ให้เราเลือกตามปกตินั่นเองนะครับ เราก็เลือกฝั่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัว demo นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็มียูเวนตุสครับ โรมา โรมา บาเยิร์นนะครับ โครินเทียน พาวไมรัส ทีมชาติบราซิล แล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศส ให้เราเลือกเล่นนะครับ แหม ชื่อทีมโรมาเฉยเลยนะครับ เราก็จะไปเต้นโลมาซะงั้นนะครับ ก็ไอ้ที่นี้ขอเลือกเป็นยูเวนตุสแล้วกัน เอ้ย บาเยิร์นดีกว่า เล่นบาเยิร์นนะครับ แล้วก็เจอยูเวนตุสไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ทีมอื่นคงไม่มีใครอยากดูนะครับ ก็เข้ามาครับ หน้าตาจะเหมือนกับ PES สองพันสิบห้า เลยนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายตามภาพไปเลยนะครับ ตามวิดีโอที่ท่านได้รับชมนะครับ ก็จะมี stadium นะครับ General Fitting ต่างๆ เหมือนกัน เหมือนกันเปียบนะครับ อันนี้จะเป็นหน้า Formation นะครับ ก็เราสามารถปรับได้ครับ เราจะเล่น อ่า เลือกนักเตะจากฟอร์มการเล่นนะครับ หรือว่าแบบที่เขาปรับมาให้ หรือมาจากความสามารถนักเตะนะครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลยครับ ลองหาปรับแผนบอลยาวบอลโยนมีหมดนะครับ นี่นะครับ เราเข้ามาที่ formation formation นี่มี mark setting การประกบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราจะเข้ามาดูนักเตะต่างๆครับ ว่าค่าพลังเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนี่ ลองเปลี่ยนตัวดูครับ นี่ อ่า ลองเปลี่ยนตัวดูครับ อ่า อลอนโซ่นะครับ อลอนโซ่บวกสิบนะครับ เอ้ย ไม่ใช่บิดเกม Player Setting เราสามารถเซตทุกอย่างได้หมดครับ ว่าใครจะเตะจุดโทษบ้าง ใครจะขึ้นมาร่วมหม่งบ้างอะไรเงี้ยกองหลังนะครับ ก็ ภาค สองพันสิบห้า ก็มีแล้วนะครับ คงไม่คงไม่พูดมากนะครับเนี่ยครับ Offside Trap เราก็สามารถเซตค่าได้นะครับ หลายคนผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาจะเซตกันนะครับ แต่ใครเล่นสนุกสนุกก็คงไม่ได้เซตอะไรนะครับ ก็ออกมาครับ มาที่หน้าจอต่อไปนะครับ เราไปดูสนามนะครับ ก็มี สอง สนามนะครับอารีนาโครินเทียนนะครับ กับยูเวนตุสสเตเดียมนะครับ ก็เล่นเป็นยูเวนตุสสเตเดียมแล้วกัน ส่วนเสื้อแข่งขันก็อัปเดตเรียบร้อยนะครับฤดูกาลใหม่ก็สวยดีครับ โอเค ไปที่ General Setting ครับ ก็ปรับเอาไว้ตอนนี้มันมีแค่ เจ็ด นาทีนะครับ ห้า นาทีไม่มีนะครับ มี เจ็ด นาที สิบ นาที เก้า นาที แปด นาทีนะครับ อ่ะ เราก็ตั้งเป็นหัวตั้งแดงไปแล้วกันนะครับ เพื่อความเท่าเทียมนะครับ ไม่อยากโกงคอมนะครับ ก็มี Player Emotion ด้วยนะครับ ก็คืออารมณ์ของนักเตะนะครับแม่ใส่ใจรายละเอียดจริง ๆ นะครับ ก็นี่ครับสนามเข้ามาเลือกได้ครับ เราสามารถเลือกความยาวของหญ้าได้ด้วยนะครับ length of grass นะครับ แล้วก็ field condition นะครับ คือสภาพของพื้นสนามนั่นเองนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็กดไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ เราก็จะอธิบายตามวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ จากที่เราทีมงานเนี่ย จากที่ผมเนี่ยเล่นนะครับ แล้วก็ดูมัน เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูครับว่ามีอะไรบ้าง ไอในภาพนี้เป็นยูเวนตุสสเตเดียมนะครับ ก็เป็นหน้าก่อนเข้าเกมนะครับ intro เล็กๆน้อยๆนะครับเตะที่ยูเวนตุสสเตเดียมนะครับนี่ครับอันนี้เป็นบรรยากาศในอุโมงค์นะครับ ลองสังเกตใบหน้านักเตะดูนะครับ ก็ ถือว่าสวยงามสมจริงตามแบบฉบับของ PES นะครับ แล้วก็ Fox Engine นะครับนี่ครับเดินออกมาจากอุโมงค์ครับแน่ดันเต้ครับวิ่งกระโดดนิดนึงครับแน่ดูครับทำเท่นะครับมีตากงตากล้องนะครับ เก็บรายละเอียดมากครับมีการ์ดนี่ครับหน่วยรักษาความปลอดภัยครับกองเชียร์มีชีวิตชีวามากขึ้นครับมีการโบกธงธงไม่แข็งแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นกองเชียร์ทีมเยือนนะครับนี่ก็จะเป็นมุมเล็กๆนะครับ เสียงเล็กๆตากงตากล้องพร้อมครับในสนาม อันนี้จะเป็นหน้าตาของรายชื่อผู้เล่นนะครับ แล้วก็ตัวสำรองต่างๆนะครับนี่ครับ อันนี้เป็น formation นะครับที่กราฟิกออกมานะครับ อาจจะเดิมๆนะ อาจจะไม่สวยมากนะครับ แต่ก็เดิมๆแต่ก็แฝงไปด้วยความคลาสสิกของ PES นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น line up ทางฝั่งของทีมยูเวนตุสนะครับ ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับวีดาวก็ตอนนี้ย้ายไปบาเยิร์นแล้วนะครับ เขาก็ยังไม่ได้อัพเท่าไหร่ อ่านี่ครับใบหน้าของคาบีมาติเนสนะครับ ดูครับ ดูหญ้าแล้วก็ดูรองเท้านะครับ ดูลูกบอลนี่ เป็นลูกบอลฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับของ Pro Evolution Soccer นะครับ ก็เริ่มเกมครับ ก็เล่นไปคุยไปนะครับ ก็ลองดูครับการเคลื่อนที่นะครับ เชโรมบัวเต็งครับนี่ครับเราลองดึงบอลคลึงบอลดูครับ ก็คล่องแคล่วดีครับนี่ครับชิงบอลนะครับ ดาวิดอาราบาครับให้ขึ้นมาทางด้านซ้าย <laughs> จ่ายไปติดครับเนี่ยครับเราลองดูครับ อันนี้เล่นแบบ bot regular นะครับ มันก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่มันเพราะว่าผมกลัวโดนมันยิงนะครับ เดี๋ยวจะอายออกสื่อนะครับ นี่ครับเรามาดูการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็บรรยากาศในสนามนะครับ รอบๆนะครับ ป้ายข้างสนามก็สวยงามครับนี่ครับ visit juventus dot com นะครับ ป้ายขยับได้นะครับ เป็นสามมิติเลยนะครับนี่ครับจะขยับตอนนี้ก็เป็นจี๊ปแล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเก็บบรรยากาศรอบๆไปกับผมนะครับ กรรมการก็โอเคนะครับวิ่งตามอยู่นั่นนั่นเองนะครับนี่ครับดูการเคลื่อนที่สรีระครับนี่ครับดูท่วงท่าการจ่ายบอลนะครับก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับมันก็ถึงแม้มันจะเก้ๆกังๆไปบ้างนะครับ ก็ดักได้ครับลูกนี้พอลพ็อกบาครับ <laughs> ตอนนี้ใส่เบอร์สิบแล้วนะครับพอลพ็อกบาในชีวิตจริงนะครับบีดาวก็ย้ายมาบาเยิร์นแล้วนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับแต่ในเกมยังไม่อัพให้นะครับ ก็สวยงามดีครับกราฟิกโดยรวมนะครับก็ถือว่า คือเอาจริงมันก็ไม่น่าจะหลุดจาก PES สองพันสิบห้า เท่าไหร่นะครับมันก็ถามจริงมันก็คือคือกันนั่นแหละครับ แต่ว่า คือมันต้องลองสัมผัสจริงๆนะครับท่านถึงจะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะตอนนี้ผมก็พยายามหาจุดต่างอยู่นะครับ ก็นี่ครับกระชากขึ้นมาครับนี่เลบานดอฟสกี้ครับแตะไม่ผ่านครับ เอาละครับ <laughs> ไม่ได้ยิงครับแล้วเล่นไปเรื่อยครับอันนี้เล่นไปเรื่อยท่านก็จะได้ดูไปนะครับว่าเกมมันเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับหลุดลูกมาลูกนี้อาราบาครับเตะคืนได้โอเคแล้วเดี๋ยวก็จะข้ามไปเลยนะครับนี่ครับแล้วเราก็ข้ามมาเลยนะครับเนื่องจาก ยิงไม่เข้านะครับบุกอยู่นานครับซัดไม่เข้าสักทีครับแล้วลูกนี้หลุดขึ้นมาครับหักขับเข้ามาตรงกลางแล้วเลบานดอฟสกี้ยิงเข้าไปเรียบร้อยนี่ครับสังเกตครับ เมื่อยิงเข้านะครับจะมีท่าดีใจให้กดนะครับแล้วจะมีเพื่อนฝูงวิ่งตามมาด้วยนะครับนี่ครับก็จะมี celebration นะครับหนึ่ง สองมี full celebration นะครับที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่ครับ เราลองมาดูภาพช้ากันนะครับนี่ครับดูการเคลื่อนที่ครับการจับบอลนะครับ จ่ายนะครับออกไปแล้วก็กระชากนะครับน่าเป็นมาโรกัสเซ่นะครับแล้วก็ดีดกลับมาครับลูกนี้แล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะครับเรียบร้อยครับ ก็ นี่ครับดูกราฟิกกันครับชัดๆนะครับเกเซ่ดีดขวาครับอ่าลูกนี้ไม่ได้จ่ายซ้ายครับแล้วก็เลวานก็แปเข้าไปด้วยซ้ายนะครับเสียบมุมเลยครับ นี่ครับดูครับลูกบอลลอยมาไกลๆนะครับดูแสงในสนามดูแสงไฟครับนี่ ดูการจับบอลนะครับนี่ครับดูดูท่วงท่านะครับกางเกงนะครับกางเกงก็ขยับเหมือนเดิมนะครับนี่ครับซูมซูมเข้าไปครับ อ่ามาดูที่มานูเอลนอยเออร์บ้างนะครับนี่เรามาดูอัตลักษณ์กันนะครับรอยเสื้อรอยยับต่างๆละเอียดขึ้นกว่า PES สองพันสิบห้าเยอะขึ้นนะครับ นี่ครับแสงและเงานะครับไฟในสนามทุกอย่างถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับได้ดีขึ้นเงาไม่แม้กระทั่งเงาบนพื้นนะครับก็ ก็ถือว่าถูกพัฒนาได้ดีขึ้นมาหน้าตานักเตะก็ก็เป็นนี่ครับคนเจ้าปัญหาครับชาบีอลอนโซบวกสิบนะครับปีสองพันสิบสี่นะครับ ใครเล่นเกมฟีฟ่าอะไรฝาไม่รู้จักเขาไม่ได้นะครับคนนี้ดังมากนะครับชาบีอลอนโซนะครับเจ้าตัวทุกวันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าไปทำอะไรผิดเอาไว้นะครับ นี่ครับฟิลิปลามครับยอดกัปตันนะครับนี่ดูครับดูท่วงท่าการวิ่งครับสับสับนี่ครับดูครับปอบ็อกบาก็วิ่งมามองบอลด้วยนะครับนี่อ่ามีชี้ด้วยครับมีชี้อ่านี่ครับชวายสไตเกอร์ครับตอนนี้ไปแมนยูแล้วครับอีกคนนึงนี่ครับบูลเลอร์ ก็มีข่าวกับแมนยูเช่นกันครับเกิร์ตเซ่ครับคนนี้มีข่าวอาร์เซนอลนะครับโอ้โหนี่ผมมารายงานข่าวฟุตบอลหรือมารีวิวเกมวะเนี่ย นี่ครับดูการยิงนะครับก็ถือว่าธรรมชาติมากขึ้นครับแล้วก็วิ่งไปดีใจนะครับส่วนบุฟฟอนก็ลงไปวิดพื้นหนึ่งทีนะครับ อ่ะมาดูยูเวนตุสเขี่ยบ้างนะครับ ก็ก็ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ถือว่าดี ผมว่า เป็นอะไรที่ภาคนี้ก็อันนี้ก็เป็นพวก สอนกดท่านะครับ ซึ่งเอาจริงคือกดไม่เป็นนะครับ ช่างมันนะครับ ก็ไม่ต้องกดแล้วกันนะครับ แล้วก็มี System Setting นะครับ ก็เราสามารถปรับได้เหมือนเดิมครับ ข้างล่างให้มันโปร่งแสงหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็เป็นเสน่ห์ของ PES อยู่แล้วนะครับ เราสามารถปรับหลอดเหนื่อยอะไรได้ทุกอย่างครับ ตามปกตินะครับ game speed ครับ แล้วรู้สึกว่ามันเบื่อมันช้าก็ปรับเอานะครับ ปรับได้หมด Camera ก็อันนี้มัน dynamic wide นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับเป็น wide ธรรมดาครับ อ่า โอเค ก็เป็นภาพที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ <laughs> มาครับเชลมบัวเต็งครับนี่ นอยเออร์ครับมาอีกแล้ว ก็เราจะเล่นไปเรื่อยครับ ท่านก็ลองดูนะครับ แล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ ไปตามสภาพนะครับ ผมก็อ่านตามภาพนะครับ ไม่ไม่อวยไม่ไม่ไม่อวยจนเกินหน้าเกินตาแน่นอนนะครับ คือเกมมันเล่นไปยังไง ผมก็อธิบายไปอย่างนั้นนะครับ ก็ทุกท่านก็จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ เปิดใจยอมรับมันนะครับ ว่าภาคนี้มันเป็นยังไงมันน่าเล่นหรือเปล่า หรือว่าไม่เหมือนเดิมเลยวะอะไรประมาณนี้นะครับ ปีโลครับโดนเสียบหัวทิ่มลอยไปเลยครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกหรือเปล่าครับ หมดสักที <laughs> หมดครึ่งแรกไปแล้วครับหนึ่งศูนย์นะครับ นี่ครับอันเดียปีโลครับ ปัจจุบันย้ายไปอยู่นิวยอร์กซิตี้แล้วนะครับ ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับในสหรัฐอเมริกานะครับ เช่นเดียวคนนี้ครับ ก็ทำหน้าเซ็งๆนะครับ ทั้งที่แม่งนำนะครับ ดูครับ มีโลโก้ยูเวนตุสนะครับ ยอดทีมจากตูรินมาดูลูกเตะมุมบ้างครับ มีลูกศรเหมือนเดิมครับ มีลูกศรนะครับแน่ตีฟรีคิกก็เหมือนกันนะครับ คือคือแมตช์นี้พยายามให้กดให้มันได้ฟรีคิก แต่มันไม่ได้สักทีนะครับ นะครับ แล้วก็ดูเกมกันต่อแล้วกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ก็ถามว่าสนุกไหมผมว่ามันมันมันก็มันก็โอเคนะครับ มันก็คือมันไม่ห่างกับ PES สองพันสิบห้า มากนะครับ PES สองพันสิบหกผมผมกล้าพูดเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเนี่ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ห่างกับ PES สองพันสิบห้า มากครับ ที่น่าจะเพิ่มเนี่ยก็เป็นพวกการอัปเดตพวกเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ มันก็จะคล้ายๆ PES มันจะคล้ายๆฟีฟ่าสิบหกนะครับ จากที่อ่านหรือว่าวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับ สองพันสิบห้า มาก ก็จะเก็บพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากกว่านะครับ และลูกนี้เลยมันต้องยิงเรียบร้อยครับเนี่ยครับเราจะมี เกรดให้เรากดแสดงความดีใจนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ซึ่ง PES เพิ่งมีนะครับบอกเลย ส่วนฟีฟ่าเนี่ยมีมานานแล้วนะครับ ถ้าดีใจเนี่ยกดได้เองเลยนะครับ แล้วลูกนี้เนี่ยครับบอทเออว่าลงไปนอนเจ็บครับ แล้วส่งพลาดครับมุลเลอร์ปาดมาให้เลวานยิงด้วยซ้ายครับ จับและยิง บุฟฟอนพุ่งไม่ทันครับ ลงไปวิดพื้นอีกแล้วครับ ดูครับ ดูการจ่ายครับเตรียมแตะบอลด้วยข้างเท้าครับ แล้วปาดเข้ามาครับ เลวานก็จับดูการจับบอลดูการตั้งเท้านี่ถือว่า สมจริงนะครับ อย่างกับฟุตบอลจริงนะครับ นี่ทำตาเหลือกนิดนึงครับ เลวานดอฟสกี้มองไปไหนฮะ นี่แล้วก็อ้าปากได้ด้วยนะครับนี่ดูครับการเสียบ แต่เหมือนยังมีบั๊กๆนะครับ เหมือนยังเป็นใช้โปรทะลุนะครับ ดูครับลูกนี้เลวานดอฟสกี้ไปเสียบมา แต่เสียบทะลุขาโบนุชชี่ครับ ดูครับโอ้โหเข่าหายครับเอ้ยลูกนี้เกิดอะไรขึ้น โอ้ล้ม แต่ดูให้ชัดครับ ยังบั๊กอยู่นะครับ ยังยังถือว่าไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ดูครับดูครับ ดูจังหวะช้าๆครับเนี่ยครับขาทะลุครับ เห็นกันชัดๆครับเราไม่อวยครับเกมมันไม่ดีเราก็เราก็รีวิวให้เห็นครับนี่ครับแต่กางเกงขยับครับเห็นไหมครับ อาร์ ดี ศูนย์ ครับยังเห็นเลยครับที่รองเท้าที่กางเกงนะครับ นี่ครับเกงขยับขอบกางเกงก็ยังเก็บรายละเอียดนะครับดูครับโอ้โหนี่เป็นลิกสไตเนอร์ครับเซฟานลิกสไตเนอร์จ่ายพลาดนะครับลูกนี้ หักกลับไปแล้วนี่เพื่อนแม่งนอนอยู่นะครับแม่งเอ๋อนะครับดูครับแล้วลอยข้ามก้นไปเลยครับแล้วโดนฉกครับ โทมัสมุลเลอร์ก็วิ่งมานะครับดูครับลูกนี้แล้วก็แตะปุ๊บคีดูเคียเลยนี่ถลำครับถลำเอื้อเอียง <laughs> ก็นั่นแหละครับก็เป็นรีวิว PES สองพันสิบหกนะครับแบบ เล่นไปพูดไปครับรู้สึกยังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันบ้างนะครับอันนี้มันเป็นแค่ตัว demo นะครับก็จะบอกว่า เรายังไม่สามารถสรุปว่ามันตัวเต็มเนี่ยที่มันออกมาเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ ผมก็ยังไม่รู้คุณผู้ชมก็ยังไม่รู้แต่ตามวิดีโอที่เราเล่นกันเนี่ยที่เราทดสอบให้เห็นเนี่ยผมว่าทุกคนก็ได้จะได้ รับรู้แล้วครับว่า ไอ้ PES สองพันสิบหกเนี่ย เขาโครงแล้วก็หน้าตามจะเป็นยังไงครับในในปีนี้นะครับที่มันจะออกมานะครับตอนนี้มันก็ยังมีบั๊กหรือว่าจุดที่ต้องแก้ไขพอสมควรครับก็วันนี้ผมแล้วก็รายการ hOw sAd นะครับที่เคารพรัก <laughs> ของทุกคนหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับเราจะมารีวิวเกมใหม่ๆให้ท่านเห็นนะครับรวมไปถึง FIFA สิบหก รอได้เลยครับทำแน่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ